สวัสดีครับ บางท่านอาจจะจำได้นะครับ เอ่อ เคยรีวิวตัวไฟตัวนี้นะครับ ไฟโซล่า คราวนี้ตอนที่ไฟตัวนี้มันเปิดอยู่ครับ มันจะเปิดด้วยความสว่างสูงสุดนะครับ ได้ประมาณแค่ สาม ชั่วโมงนะครับ เพราะฉะนั้นไอตัวไฟโซล่าที่มันมีเซ็นเซอร์ตรวจจับการเคลื่อนไหวนะครับ มันน่าจะดีกว่านะครับ ผมได้ไปทำการช้อปปิ้งออนไลน์นะครับ ผมก็เจอตัวนี้ครับ มีตัวเซ็นเซอร์สำหรับการจับการเคลื่อนที่นะครับ ก็คือถ้าเดินผ่านมันก็จะเปิดนะครับ เปรียบเทียบกับการที่อีกตัวหนึ่งต้องเปิดปิดเองนะครับ คราวนี้เดี๋ยวลองมาดูกันใกล้ๆนะครับ ผมได้ลองทำการทดสอบนะครับ ก็คือผมเอาไฟมาวางไว้ที่ห้องกินข้าวนะครับ อย่างที่เห็น พอคนเดินผ่านไฟมันก็จะเปิดนะครับ ไฟได้เปิดประมาณ เจ็ดสิบห้า ครั้ง โดยแต่ละครั้งที่เปิด เปิดประมาณ สี่สิบห้า วินาทีนะครับ มาดูตัวไฟกันใกล้ๆนะครับ ก็เป็นไฟ แอล อี ดี ครับ ข้างหน้าเป็นพลาสติกนะครับ ไม่เหมือนอันที่แล้วเป็นแก้ว มีตัวเซ็นเซอร์การเคลื่อนที่นะครับ แต่ซึ่งมันปรับความไวไม่ได้นะครับ ปกติจะปรับได้ แต่ข้อดีก็มีเจ้าตัวอุปกรณ์เอาไว้ตั้งกับกำแพงนะครับ แล้วก็มีปลั๊กไฟนะครับ ซึ่งมันก็ค่อนข้างจะกันน้ำอยู่นะครับ มาดูตัวแผงกันนะครับ ก็เช่นกันนะครับ ข้างหน้าเป็นพลาสติกครับ มีตัวที่ตั้งเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ให้มันไปติดกับอะไรได้ง่ายๆนะครับ ส่วนตัวไฟนะครับจะออกมาจากตัวนี้ สายเขาก็ยาว ห้า เมตรนะครับ ก็ยาวได้อยู่นะ ยาวได้ดีอยู่นะครับ ถ้าจะให้ดีก็อยากให้ข้างหน้ามันเป็นแก้วนะครับ แต่ว่าดูด้วยราคาก็ค่อนข้างดีแล้วนะครับ